Shape ซึ่งต้องจัดรูปนี้เพราะว่าสั่งผิดมานะครับ
ก็ได้มาอย่างนี้ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละนะฮะ
จำเป็น
ใช่นะครับแล้วก็ถัดไปเป็นทีวีนะครับโดยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีชั้นวางของอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นประตูทางออกไปคราวนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งเลยนะครับอันนี้เริ่มต้นจากตรงเตียงเนี่ยเราไม่เอาตรงตำแหน่งนั้นละ
จำเป็น อืม ครับ
อืม
เราเอาทานอาหารมาไว้แทน
ครับ
นะครับส่วนชั้นที่เมื่อกี้เกรซบอกว่าเอามากั้นไว้ก็ยังกั้นไว้เหมือนเดิม
อืม
นะจากส่วนทานอาหารมีชั้นกั้นแล้วก็เป็นเตียงเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยประเด็นคือชั้นอาจจะสั้นนิดนึง
อืม
ต้องเติมชั้นให้มันยาวขึ้นมาจะได้แบบปิดปลายเตียงให้ได้สม่บูรณ์นะครับ
ต่อมายืด ใช
อืม
ถัดมาก็จะเป็นแยกออกโซฟาออกนะครับเอาโซฟาลักษณะ3ที่นั่งเนี่ยมาไว้ที่นั่งดูทีวีแทน
อ่า อืม
แล้วเอาปลายที่เป็นตัว
อืม
L เนี่ยโยกไปไว้เป็นที่นั่งของส่วนทานอาหาร
อืม
เพราะว่าเราเองเนี่ยก็อยู่คนเดียวบริเวณ closet ก็อยู่บริเวณด้านหน้านะครับก็ทำเป็นตู้ใสๆปิดไว้นะครับแล้วก็เป็น
เออเออเออ ครับ
อืม
ประตู
เอาละครับคนอยู่คอนโดนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องของประตูนะครับเรื่องของตาปลานะฮะมันจะเจ็บอ๋อตาแมวนะฮะตาแมวตาแมวนี่แหละฮะเวลาที่เราส่องไปเนี่ยบางทีเพื่อนเราเนี่ยตัวเล็กมากพอส่องไปเฮ้ย
ตาแมว ตาแมว <laughs> ค่ะ
นึกว่าผีนะครับมองไปแล้วไม่เห็นอะไรเลยนะครับพี่เกศ
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นนะคะเกมีอุปกรณ์ตัวใหม่
ครับ
ครับ
ค่ะจาก Home Decorative Product นะคะ
ครับ ครับ
ของ Siso นะเพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาแล้ว
เป็นยังไงครับเกรซ
ค่ะเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ตาแมวระบบดิจิทัลนะคะท่านี้พี่ตุ้มกับ EQ เนี่ยและคุณโตด้วยนะคะถ้าติดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยสามารถมองได้180องศา
ครับ
อ๋อเป็น
อ่า
นะคะ
wide angle lens นะครับ
ที่ชอบคือเราแอบมองเขาไม่ใช่เขามองเรา
ห้องเนี่ยพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรื่องพื้นเนี่ยก็สำคัญเลยนะครับพื้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเดิมเนี่ยก็คงจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ
มันไม่เท่อะครับวัย
อ่
ไม่เท่นะ
รุ่นมันต้องเท่ๆฮะ
า
นะครับ
นิดนึง
นี่เนี่ยพี่ตุ้มเนี่ยเตรียมไว้ให้อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นกระเบื้องยางที่มีผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนกับวัสดุธรรมชาติมากอ่ะเลือกเป็นแบบไหนดีครับ
ครับ
จากดูแล้วผมว่าอันนี้น่าจะเข้ากับห้องนะครับ
เห็นไหมกลับมาเป็นลายไม้เหมือนเดิมคุณผู้ชมลองดูนะครับเขาเลือกลายไม้ที่มันออกมาเป็นครีมอ่อนๆนะครับ
อืม
อืม
ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่ผนังกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับเนี่ย
เราก็ใช้เป็นรูปมุมกว้างนะครับให้มอง
ครับ
ค่ะ
เห็นตึกไกลๆนะครับ
อ่า
งั้นเรามีช่องหน้าต่างอีกด้านหนึ่งของห้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มุมนี้เนี่ยพอเป็นลักษณะมุมกว้างเราก็จะเห็นว่าห้องเรากว้างขึ้นด้วยอันนี้คือเป็นลักษณะของทางจิตวิทยาหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ หลอก
ก็ต้องมีของตกแต่งสิคะ อย่างคุณโตคงจะมีรูปสวยๆนะคะ จะถ่ายตัวเองหรือจะถ่ายครอบครัวหรือถ่ายกับแฟนกุ๊กกิ๊กนุกนิกกันใช่ไหมคะ
ครับ อืม
กรอบรูปเนี้ยบางทีก็มีกรอบเฉยๆก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็ข้างในไม่ต้องมีอะไรบ้างก็ได้
อืม
ไม่งั้นมันเต็มไปหมดไงคะ
ครับ
ใช่
ข้างๆนะคะ ข้างๆโซฟาเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเรามีแบบว่า cabinet เล็กๆนะคะ ซึ่งแบบว่าเราสามารถเก็บของทางด้านข้างได้ เปิดออกมาใช้งานได้เนี่ย วางของก็ได้เนี่ย ก็เป็นอีกสัดส่วนหนึ่งที่ดีเลยล่ะค่ะค่ะ
การกั้นเป็นผนังนะครับเป็นลักษณะของชั้นที่เรามีอยู่ของเราแล้วนะครับก็ต่อมาให้เต็มพื้นที่กับเตียง
ครับ
ใช่
อืม
อันนี้รับรองเพื่อนมาดูแล้วบอกเอ๊ะทำไมนี่สั่งช่างมาบิ้วเหรอ
นี่
อืม
ใช่
แล้ว
คิดว่า
ไหมอีคิว
จริงๆแล้ว
built-in นะคะอืม
ใช่เพราะว่ามันพอดีไงแล้วก็จะทำให้ห้องเนี่ยอบอุ่นมากขึ้นนะครับใช้ผมชิ้นสวยๆ
อื
อืม
วางลงไปบริเวณที่เราจะวางเท้าเรานั่งดูทีวี
ม
มาตอนที่ส่วนทานอาหารนะครับเราขอใช้ประโยชน์จากโซฟา L shape ซึ่งคุณซื้อมาได้อย่างลงตัวนะครับ ลงตัวกับมุมนี้แหละครับขอแบ่งมาส่วนหนึ่งนะครับมา
ค่ะ
วางตรงนี้ฮะ
อ๋อเอาอีคิวเอาส่วนที่วางเท้าแยกมา
ใช่ครับแล้วก็ วางโต๊ะทานอาหารไว้นะครับแล้วก็เก้าอี้สัก2ตัวพอนะครับเอาไว้นั่งทานเผื่อคุณพ่อคุณแม่มาหรือแฟนมาเนี่ยก็จะนั่งถึง4คนเลยทีเดียวนะครับ
อืม โอ้โหค่ะ
ครับเปะมานะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับตรงผนังนี้นะครับเราใช้วิธีการเดิมนะครับแปะนะครับเป็นสติ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวนี้มีขายสำเร็จรูปนะครับเป็นรูปต้นไม้รูปอะไรต่างๆที่คุณชอบนะครับเสร็จแล้วนะครับกลางโต๊ะอาหารนะครับมีโคมไฟเท่ๆห้อยลงมาจากผนังนะครับฟืบแบบนี้นะฮะก็เท่เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ถัดมานะครับเป็นมุมของสาวๆแล้วต้องให้สาวแนะนำดีกว่า
อ่า อันนี้ของเกดเลยนะคะมุมนี้เกดชอบมากก็คือจริงๆแล้วก็มีตู้อยู่แล้วนะคะเราก็ต้องใช้ประโยชน์ให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเพื่อการความรกนะคะเราก็ต้องกรุนะคะกรุกระจกเงาส่องเสื้อผ้าแบบว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยส่องตัวเองก่อนได้ว่าแต่งตัวเรียบร้อยหรือยังนะคะแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยกว้างขึ้น
ครับ ครับ เห็นความเรียบร้อย ใช่ ถัดไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นมุมอาร์ตของคุณ
มุมอาร์ตอีกแล้ว
ใช่
มุมอาร์ตเลย
ที่มีอยู่มุมเดียว
โอ้โหมัน art มากเลยนะฮะการ
ซึ่งมีอยู่มุมเดียวนะครับ เราขอเปลี่ยนหน่อยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
EQ
นี่ครับผม
ถือไว้ทำไมโชว์หน่อย
ผนังนะครับเราเลือกเป็น color coating มาให้นะฮะแต่ว่าสีนี้คุณเลือก
ครับ
อืม
เองเลยว่าอยากได้สีไหนเอาส้มเลยไหม
หลากหลายมากชอบแบบไหนคะ
ส้มไหม
จะแรงไปไหม
อ๋ออะไรครับเขียวไหมฮะ
ก็ ไม่ค่อยรักธรรมชาติเอาเป็นโทนสีเดิมดีกว่า
เอาฮะ
เทาเทา
ตัวสีเดิมเทาๆ
เท
เท
นะฮะโทนนี้นะ
า
าๆ
เอานี้นะฮะ
นะครับคุณผู้ชม
ค่ะประมาณนี้ประมาณนี้
โชว์หน่อยนะครับนะครับ
นี่นะครับเป็นโทนสีนี้นะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่เลือกกระจกให้ก็เพราะ
นี่ครับ
ว่า
X White นะฮะ
เราเนี่ยจะได้เอารูปโปสการ์ดรูปที่เราถ่ายมาเนี่ยแปะแล้วแกะออกได้ไง
ครับ ใช่
และทำให้ผนังเราไม่เสีย
อืม
ไม่ทิ้งคราบกาวด้วย
ทำความสะอาดก็ได้ด้วย
แล้วก็อาจจะใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับในห้องเข้าไปนะครับชอบขี่จักรยานก็เอารูปจักรยานไปทำ
ค่ะ
inkjet
ครับ
โดยเป็นสติ๊กเกอร์นะครับตัดออกมาเรียบร้อยแล้วก็แปะไปมุม
อืม
อืม
ใต้ๆหน่อยนะครับแล้วก็จะทำให้ห้องเราเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของเราแล้วนะครับ
นี่
อืม
คราวนี้มาดูที่มุมถัดไปดีกว่ามันดูเหมือนกับมันเยอะๆนะเกรซนะเทคนิคการตกแต่งง่ายๆคือว่าใช้สติ๊กเกอร์ฝ้านะครับแปะลงไปนะครับเปลี่ยนสีของวงกบนะครับให้เป็นสีดำเหมือนกับ
ค่ะ อืม
อืม
สีของบานประตูที่เข้าห้องน้ำนะครับมันจะได้ดูกลมกลืนกันนะครับและใช้สติ๊กเกอร์สีดำเนี่ยแปะใต้สติ๊กเกอร์ฝ้าอีกทีคล้ายๆเป็นบานเกล็ดเหมือนกัน
ครับ อืม
อ๋อ
ขณะเดียวกันเนี่ยตรงกลางจะเห็นว่า space เนี่ยมันยังว่างอยู่ทำยังไงดีคิว
โอ้โหอันนี้นะครับก็ต้องแปะนะครับเป็นสติ๊กเกอร์สวยๆแต่วันนี้ผมเลือกเป็นรูปแบบว่าเป็นเสื้อผ้าเท่ๆแปะไว้นะครับกับรองเท้าข้างล่างแบบนี้นะฮะเท่เลย
อืม ข้างบนเนี่ยเรามองข้ามไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่จริงๆใช้ประโยชน์ได้ค่ะนี่เลยค่ะเราก็วางชั้นนะคะยาวคราวนี้ยาวแบบเอาให้ถึงสุดกำแพงเลยนะคะ
ครับ
ครับ
สามารถวางหนังสือการ์ตูนได้ทุกแบบเลยนะคะ
โอ้โหนะครับอีกหนึ่งมุมซึ่งเป็นปัญหาผมมากนะครับคือมุมระเบียงนะครับพี่ตุ้มครับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อย่างคือมันมีคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะเวลาที่แบบเราไปวางไว้เนี่ยนะฮะมันทำให้
ครับ อ้าวมีแอร์ก็ต้องมีคอมเพรสเซอร์ดิ
ใช่แต่จะไม่มีก็ไม่ได้หรือจะเอาไปไว้ข้างนอกเนี่ยทางคอนโดเขาก็ไม่ยอมนะครับก็ต้องอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ
ครับ ใช่ เราทำเป็นอลูมิเนียมอบสี
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นลักษณะของเหมือนบานเกล็ดนะครับแนวตั้งเก็บพวกไม้กวาดพวกที่ตักผงเนี่ยไว้ที่ไหน
ครับ
จริงๆจะไปเก็บส่วนหลังแผนที่ไปครับคือแผนที่จะมีระเบียงเล็กๆอีกนิด
อืม
อ๋
นึงจริงๆจะไปเก็บตรง
อืม
อโอเค
นั้น
มีวิธีอื่นไหมคะพี่ตุ้ม
มีแน่นอนครับนี่เลยนะครับนี่เป็นอุปกรณ์สวยๆนะครับจาก
อืม
Home Decorative Product ครับตัวนี้เนี่ยเป็นของเปก้านะครับนี่เลยสำหรับการที่หนุ่มอย่างเราจะต้องมีลักษณะของพื้นที่เล็กๆนะครับแล้วเราก็จะมี
ขอพื้นที่เล็ก
ขอแขวนไว้กับผนัง
อืม น่ารักดีค่ะ
แล้วก็เอาเครื่องดูดฝุ่นเอาไม้กวาดมาแขวนไว้ใช้แนวตั้งให้เป็นประโยชน์เพราะว่าพื้นที่เรามันน้อยส่วนซ้ายมือเนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่
ๆอืม ครับ
ช่วยสำหรับหนุ่มอย่างเราให้ดูดี นั่นก็คือเครื่องซักผ้านั่นเองนะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าโอ้โหหลายๆอย่างนะครับเรื่องของอยู่คอนโดแล้วที่ตากผ้ามันค่อนข้างน้อยใช่ไหมฮะแล้วก็แบบเป็นหนุ่มอย่างเงี้ยคืออย่างเวลาที่เราไปส่งซักเนี่ยโอ้โหเสื้อผ้าเราไปซักรวมกับใครเขาก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะนะครับ
ค่ะแต่จริงๆนะคะปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้
อย่าบอกนะว่าเกรซซักผ้าเองไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ยังไงครับ พี่เคสจะซักให้เหรอฮะ
เก๊ก็ไม่ได้ซักเองเหมือนกันค่ะแต่ว่ามีผู้ช่วยค่ะ
อ่า
Washer Dryer นะคะเครื่องซักอบผ้าจากซีเมนต์นะคะมีคุณสมบัติพิเศษยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ
ฤดูฝนอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการซักผ้าพอตากผ้าไว้ฝนตกก็ต้องกลับมาซักผ้าใหม่หมดใช่ไหมคะก็มีการสิ้นเปลืองเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือค่าไฟฟ้าและสิ่งที่ตามมาก็คือกลิ่นอับและด้วยเทคโนโลยีของเครื่องใช้ไฟฟ้าซีเมนต์ที่ได้ผสมผสานระหว่างเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าไว้ในเครื่องเดียวกันได้อย่างลงตัว ทำให้หลังจากที่คุณได้เสื้อผ้าที่สะอาดแล้วยังสามารถเลือกได้อีกว่าต้องการให้ผ้าแห้งสนิทสำหรับเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าหรือแห้งแบบหมาดสำหรับการรีดต่อไปและการอบผ้าด้วยความร้อนสูงยังช่วยกำจัดเชื้อโรคที่สะสมในเนื้อผ้าจึงทำให้คุณหมดปัญหาเรื่องของเชื้อราและกลิ่นอับชื้นรวมทั้งปัญหาฝุ่นละอองที่เกิดจากการตากผ้าอีกด้วยค่ะซึ่งระบบการอบผ้าของซีเมนต์ยังเป็นรายเดียวในโลกที่ใช้ลมเย็นแทนการใช้ละอองน้ำจึงทำให้คุณสามารถประหยัดในการใช้น้ำในการอบผ้าได้ 100% และที่สำคัญค่ะการอบผ้าช่วยให้ผ้านุ่มนวลโดยไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายและยังทำให้การรีดผ้านั้นเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความใส่ใจที่ทางซีเมนต์ได้ตั้งใจคิดค้นเทคโนโลยีดีๆเพื่อความสะดวกสบายของคุณตลอด 365 วันทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าซีเมนต์ไม่เพียงแต่สวยด้วยดีไซน์แต่ยังทนทานลงตัวด้วยฟังก์ชันของการใช้งานแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
โอ้โหเหมาะมากๆเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะฮะถ้าเกิดตากอาจจะไม่แห้งก็ได้อันนี้คือ
ครับ
ค่ะ
แห้งปั๊บเนี่ยสะบัดปั๊บใส่ได้เลยบางทีไม่ต้องรีดด้วยนะครับดีมาก
ผ้าก็ไม่กรอบด้วย
ใช่ดีมากตรงนี้ครับผม
ถูกต้องครับคุณสมบัติดีมากนะครับขณะเดียวกันมีของดีๆอย่างเงี้ยเหมือนมีสารแล้วทอดทิ้งไว้อยู่ตากแดดตากลมดีไหม
ไม่ได้ครับโอ้ไม่ดีครับพี่
โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่
ตุ้มครับ
ค่ะอืม
ดีนะครับต้องดูแลเขาหน่อยนึงนะครับ
รักษาท่านหน่อยครับ
ค่ะ
พี่ตุ้มเนี่ยออกแบบตู้ไว้ด้านข้างแล้วเก็บเครื่องทำความสะอาดนะครับตรงลักษณะของตู้ข้างๆเนี่ยเราอาจจะออกแบบ